Food stylist เนี่ยเป็นอาชีพที่ยังขาดแคลนอยู่เงินเดือนดีด้วยทีมของอาจารย์เอง ราคา rate ต่อวันนะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทต่อ หนึ่ง วันนะคะไม่รวมค่าวัตถุดิบต่างๆ ที่เราจะต้องซื้อให้ลูกค้า อันนั้นเราจะต้องเบิกต่างหากส่วนรายได้สูงสุดต้องบอกว่ามันมันเยอะอะ <laughs> พอทำงานไปสักปี สอง ปีรายได้เราก็จะเริ่มขยับขึ้นมาจากประสบการณ์ รวมถึงพอคิวมันเต็มปุ๊บมันก็ต้องขึ้นมา step หนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นหรือถ้าไปทำงานต่างประเทศก็หลักแสนค่ะกำลังการจ้างเยอะแต่ว่าคนทำเนี่ยมีน้อยตัวแอนนาเองเนี่ยค้นคว้าด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแบบว่าคอร์สต่างประเทศ หรือว่าดูคนต่างชาติอะว่าเขาฝึกกันยังไงเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่เมืองไทยเนี่ยเคยไปเรียนแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้สอนตัวแก่นของมันจริงๆ พอตัวเองมาเป็น food stylist ได้ สิบ ปีแล้วอะเราเลยรู้สึกว่าโอเค ตอนนี้มีความรู้พอแล้ว ฉันสามารถส่งต่อให้คนอื่นได้แล้วเราก็เลยเหมือนกับเริ่มส่งมอบให้กับผู้อื่น เริ่มปั้นน้องๆมาทำงานมากขึ้น เริ่มแบบว่าสอนวิชาเนี้ยให้เป็นวิชาที่แบบ unique อะใครอยากเป็นมาเรียนเลยทำได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเรียนอาหารมาแล้วเราไปทำ food stylist เราจะได้เปรียบมากๆ เช่น เวลาเราไปทำงานโฆษณาที่ผู้กำกับเรียกเราไปเป็น consult เขาอยากถ่ายนมข้นจืด จะเอานมข้นจืดยี่ห้อนี้นะมาทำเป็นคัสตาร์ดเขาก็ถามนะบอกว่าเขาทำคัสตาร์ดกันเนี่ยเขาต้องใช้เครื่องตีแบบนี้ถูกไหม ถ้าเราไม่ได้เรียนทำอาหารมาเลย เราก็อาจจะตอบไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถตอบได้ อ๋อเขาใช้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เขาไม่ใช้นะคะ เขาจะต้องใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ พอเราสามารถให้ consult เขาได้แบบเนี้ยเขาจะเชื่อใจเรามากๆ อยากร่วมงานกับเรา เพราะว่าเราเนี่ยให้ consult เขาได้ว่าทำแบบไหนถึงถูก ขอบคุณมากนะครับ ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ